เอาคืนหน่อย โอ้โห โอ้โหคำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำ น้องๆ หนูๆ เด็กๆ ทั้งหลาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่เตือนน้องๆ แล้วนะ บอกแล้วอย่าหาว่าไม่เตือน ไป สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตบเว็บแตก เป็นไง ตบเว็บครับ อยู่กับผมคนเดิม สีเหลืองมาสีมันสี่ตัวกูเลย Y West Go หรือว่าเรียกชื่อว่า Y West เกลือ เป็นเกมที่ทุกคนแนะนำมาเยอะมากครับ ว่าพี่เล่นกำนันให้ดูหน่อยของค่าย พี พี กำนัน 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 เนี่ยจัดให้ พวกมึงก็รู้ว่าเกมมันเกลือมาก เกมนี้ผมเล่นบ่อยมากมาก่อนอะแล้วผมไม่ชอบเพราะมันเกลือ แต่เพื่อคอนเทนต์คนดูอยากดูนักก็จัดให้ แจมๆเลย ก่อนไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจกดติดตามลิงก์ด้านล่างนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงหรือว่ามาแนะนำสูตรแนะนำเกมที่อยากให้เล่นกันนะ เพื่อมาดูพร้อมกันว่ามันจะเป็นไง วันนี้ผมเกมเนี้ยมันแตกยากผมมีงบให้หนึ่งแสนเลย เดี๋ยวรู้กัน ไม่วันก็ผมพังกันไปข้าง รู้ๆกันอยู่เกมนี้แหมพูดเหมือนไม่รู้ ไม้แรกมาถึงก็เปิดประเดิมเลขสวยๆ เก้าพัน ไปก่อน
Okay.
เดี๋ยว ปะ จัดหน่อย จัดให้พี่เขาหน่อย ของจริงไม่ติงนังอยู่แล้ว มา เอา อย่าบอกนะ เอาเดี๋ยวหลบให้ครับลืม โทษครับ ขอโทษขอโทษ กดหยุดไปดิ โอ้โห เรียบร้อย วายมาสองตัวแถมฟรีอีก อย่าบอกนะ ซื้อไม้แรกถูกๆนี่แม่งแตกเลยอะ แบบนั้นก็ไม่เอา เอาก็ได้ เอาแตกมาก่อน ยังไงก็ได้ แถมฟรีมาแล้วอ่ะ วายสองตัว เอ้า ลงแถวสองหน่อยดิครับ เอ้ย แถวสามเลยพี่ แถวเนี้ย แถวเนี้ย ฮะ แถมอีกเหรอ ตกใจนึกว่าแถมอีก มันยังไง มันยังไงเนี่ยฮึ มันต้องมาแล้วปะ โอ้โห รายจ่ายไหมเนี่ย ได้รายจ่ายไหม รายจ่ายดิครับ คูณห้าด้วย จะมาช้าไปหน่อย แต่เอาอยู่ ปึ๊บ สี่พันแปด โอ้โห ที่จริงถ้ามาแถวสองนะ โอ้โห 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 ตัวแพง ตัวแพงไหมไม่แพงเนี่ย แต่ก็ได้อยู่ง่าย สองพันสอง ไม่ ไม้นี้ไม่ขาดทุนแล้ว โอ้โห เพิ่งจะมา แถมฟรีไป ขอร้อง เพิ่งจะมานะ ขอแถมฟรีก่อนดอกนึง ฮึบ เข้ามาอย่างเงี้ยเต็ม โอ้โห วายเต็มแผงงี้แต่แรก วายไปแล้ว มันต้องมีไม้ต่อไป ได้กำไรอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ สี่ห้าพันวะ เขาบอกไว้ว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก ไม้นี้จัดไปที่ หมื่นสอง เบาๆ เอาละเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู ผมบอกเลย ไอ้ตัวเนี้ยแสบ กดหยุดไปก่อนวายเข้าแล้วค่อยว่ากันมาสองตัวโอ้ตอนนี้คูณสองเมื่อกี้คูณสามสองตัวนี่มาคูณสอง ขอได้ไหมจ๊ะ โอ้โห นิ่งๆเลยรอบเนี้ย โอ้โห ซื้อหมื่นสองได้พันสองขั้นต่ำของแม่งเลย ราคาเนี้ยยัดไปอีกทีหนึ่งปะ อะไรครับเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะแบบเนี้ย ไม้แรกแม่งแม่งเหมือนล่อเหยื่อ อ่ะมาไว สองสามมาเลยได้ปะพร้อมกันปุ๊บปุ๊บ เกมนี้ไม่ต้องการวายมากๆเลยไม่มาหรอกเห็นปะผมบอกแล้ว เกมแรกแม่งดูดีสุดแล้วไม่มา ไม่ต้องมาหลอก กดหยุดไปเลยจบจบ จุดหยุดโอ้โห โดนแบบหนักๆอีกแล้วกู ขั้นต่ำพันสองเหมือนเดิม เท่าเดิม สงสัยราคานี้จะไม่ดีขึ้นไปอีกหมื่นห้าอีกที มาดิ โอ้แป๊บเดียวแม่งไปไกลแล้วเข้าเนื้อไปไกลแล้วไปไกลจัด
Run.
ยังไงยังไงเข้ามาเข้ามาครับ ขอทีไหมมามาครับดูแล้วดูเลยบอกเลยตอนนี้ ดูแล้ว โอ้โดนทุกไม้อย่างนี้ไม่ไหวนะ อีกสักทีหนึ่ง โอ้ได้ไม้แรกไม้เดียวไม้ถูกแล้วก็ยู่เลยยาวๆ ไม่เข้าอยู่แล้วครับ ขอวายหน่อยโอ้แถมมาแล้ว แต่วายจะมาเปล่าไม่รู้นะแต่แถมมาก่อน มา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  มาก่อนแถวสามต้องมาด้วยตามมาเลยพร้อมแถมฟรีอีกทีนึง ก็ดีก็ได้อยู่ไม่ได้ ก็แถมอีก แถมในแถมได้ไหมเนี่ยขอร้องโดนมาหลายไม้แล้วนะ ลุ้นต่อเนื่องเลยเหรอ วายลงเหนือมั้งงั้นนะวายลง ขอวายหน่อยครับพี่ผมขอร้องละ เฮ้ยเหนื่อยจะลุ้นนะพูดตรงๆ กดหยุดไปเลยไม่ลุ้นละ เกมบ้าบอเลยอย่าแนะนำให้ผมเล่นอีกนะโอ้โหดูกำนันแม่งไม่มีไม่มีไม่มีวายแถวสองนะเอ้ยแถวสามถ้ามีเมื่อกี้ระเบิด ระเบิดทุ่ง ยับ กดลองหมุนเองดูเผื่อเข้าฟรีแบบไม่ต้องซื้อ ขออีกหน่อยแล้วกัน หมื่นสามเนี่ยอ้าว เลิกแล้วเลิกจริงๆแล้วรอบนี้ มันเหมือนขาดเมื่อกี้มัน แตกไม่สุดอะ โดนไปเยอะกดหยุดไปเลย หยุดไป หยุดไป หยุดไปดิ หยุดไปอีก โอ้โหแถมฟรีร้องลั่นมาเลยแต่ตัวคุณไม่โผล่นะ มาแล้ว มาสักที ขออีก แถวนี้รายจ่ายได้เปล่าก็ไม่รู้ โหรายจ่ายไม่ได้อะครับคุณผู้ชม ขอตรงเนี้ย ขอร้อง โอ้ คูณห้าทั้งเยอะ ขอหน่อยอย่าเพิ่งจบ เอาอยู่ว่ะ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยได้เสียเซนเซสักทีนึง อืมตอนไม้สามหมื่นไม่แตกงี้มั้วะ ตัวแพง ขอตัวแพงหน้ากำนัน ไม่มี รายการจ่ายไม่ได้ขาดช่องนี้ ถ้ามาแถวนี้ก็จะ โอ้โห นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บแถมฟรีด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้โหนึกว่าวายลงอีก ถ้าลงนะแน่น ผมบอกเลย ไม่แถมฟรี ถ้าวายลงนะแน่น เซนเซไปอีก ต้องเซนเซอยู่แล้ว ดอกเนี้ย เอาคืนหน่อย โอ้โห โอ้โห เพิ่งจะมาตอนนี้ ตอนซื้อไม้สามหมื่นไม่มาอย่างนี้แล้ว ก็เอาแล้ว โอ้ ผมนึกว่าผมจะเจ๊งยับแล้ว ดียังตีคืนกลับมาได้ที่แปดหมื่นห้าแล้วกันนะครับ เอาทุนมาแสนหนึ่ง โอ้โห เกือบไปแล้ว ก็ วายแน่นๆอย่างนั้นแล้วก็ไว้พอแล้ว ผมว่ามันไม่มาแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับตบเว็บแตกแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนกับ คอนเทนต์เจ็บตัวอีกแล้วครับท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ปนปน